จริงๆ เปิดคลิปค่ะ เราออกจากบ้านตั้งแต่ประมาณตีห้านิดๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตีห้ายี่สิบแปดแล้ว กำ กำลังเดินทางไปเหนือค่ะ
Let's go! สวัสดีอีกครั้ง แวะทานอีกแล้ว อ๋อต้องต้องเอาไมโครโฟน
สวัสดีค่ะ ช่วงที่สองเอ๊ะ ช่วงแรกเปิดทริปเปิดทริปไง ถึงแล้ว นครสวรรค์แล้วฝนตกตลอดเลย อยู่กาแฟแล้ว สี่แยก จิรประวัติ โรงพยาบาลค่ายจิรประวัติ
หืม
อยากกินลูกชิ้นปลานครสวรรค์ แยกบึงบอระเพ็ด นานแล้วไหมเราไม่ได้เข้าตัวเมืองเลยเนาะวิ่งแต่เลี่ยงเมือง คนเยอะเยอะไปแล้ว จะขึ้นสะพานอะไรที่มี เราไม่เคยขึ้นสะพานเลยนะ เป็นตัวแทน นี่ นครสวรรค์ที่แท้ทรู สะพานเดชาติวงศ์อุ้ย มีตุ้งแช่ด้วย เดี๋ยวเนื้อไม่กิน อ๋อเอาแล้วเหรอ ลูกชิ้นปลากาย ไม่ได้
เกาเหลา
เออ เกาเหลาอ่ะเกาเหลาลูกชิ้นไง เกาเหลาลูกชิ้นปลากาย สมใจแล้วค่ะ อันนี้ อันนี้ของคุณนี่บะหมี่รวมค่ะ เจ้านี้ใจดีค่ะ รวมบอกหมดเลยว่าใส่ลูกชิ้นใส่หมูใส่ลูกชิ้นปลากายใส่ลูกชิ้นหมู
นะปลาทอ
ปั๊มปตทตรงไหนนอ
เอาเลี้ยว
เอาเลี้ยว
เป็นไรอ่ะไม่พอ
ถึงจะแล้วไง ไอ้ลิงเก็บไปเข้า
หมดแล้วหนึ่ง นี่กำลังจะหมด อร่อยไหม
อร่อยได้กินชื่นใจ น้ำเนิ้มพี่ก็ซดหมดเลย แล้วบอกเผ็ดไง
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าเพราะว่าของเราได้ทุนรัฐบาลค่ะวิจัยโดยมหาลัยมหิดลนะคะ ค่ะ น้ำมันถั่วลิสงค่ะ ทานเพียวๆได้เหมือนน้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะกอกเลยนะคะ
อ๋อเหรอคะ
ทานง่ายนะคะ มีให้ชิมได้ค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
และอันนี้เป็นผงโปรตีน
น้ำ น้ำมัน ถั่วลิสง
อันนี้เป็นโปรตีนค่ะ โปรตีนจากถั่วลิสงค่ะ เพราะโปรตีนจากถั่วลิสงจะมีสาร ไอ บี ที สูงค่ะ ช่วยชะลอวัยนะคะ ชงทานแทนมื้ออาหารได้เลยนะคะ
ถั่วลิสงแผ่น
อ๋อก็คือโปรตีนเนี่ยค่ะถั่วลิสงก็อันนี้แหละ
โปรตีนบริสุทธิ์
ลองไหม
ได้ค่ะ
ลองชิมได้เลยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรพี่เลย
เก็บไว้ได้นานด้วยเพราะของเราไม่ได้ทอดนะคะ
ไม่ไม่นานหรอกพี่เดี๋ยวยังไม่ทันถึงน่านก็หมดละ
เขาเป็นพี่น้องกับทองม้วน
อ๋อเขาเป็นพี่น้องกับทองม้วนแต่นี่ใช้ถั่วลิสง
ใช่
สกัดไงแปรรูปมา
ใช่ใช่ค่ะค่ะ
มีองค์สมเด็จมาด้วยนะ
อันนี้เป็น เราได้รับการรับรองจากมูลนิธิหัวใจค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นถั่วล้างล้างเกลือแล้วก็อบค่ะ ชิมได้เลย
อ๋ออบหมดทุกอันเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะอบค่ะ ไม่มีทอดเลยค่ะอบค่ะ อันนี้ถ้าทานไม่หมดนะคะ เราแช่ตู้เย็นเขาก็จะกรอบเหมือนเดิม
อ๋อ
ค่ะ เก็บไว้ได้นาน
เอาอันน้อยไหม เอาอันน้อยไหม
อร่อยนะคะ
ใหม่อยู่ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะทำเมื่อวาน แต่ขาจะแข่งวันนี้ เพราะว่าทำเมื่อวานตอนเย็น
อ๋อ
เพื่อเตรียมขายวันนี้
ก็ซื้อถั่ว
แวะซื้อถั่ว พี่เขาบอกว่า เป็นญาติกับโรตีค่ะเป็นญาติกับอะไรนะทองม้วนค่ะทองพลับอ่ะแต่อันนี้ทำจากถั่วลิสงค่ะแปรรูป
อืม อื
แล้วก็
ม
อันนี้ ถั่วลิสงอบค่ะ
แถมน้ำสองขวด
ถามว่ามากี่คนพี่ก็เลยให้น้ำมาสองขวดให้น้ำแจกฟรีค่ะอีกสองขวด
อืม โอเค
คุ้มจริงๆร้อยสิบบาทนี่ถึงมือก็ถึงปากถึงปากเลยจ้า อย่าเคี้ยวดังนะอย่าเคี้ยวเสียจริตนะ <laughs> เป็นไงบ้างคะ พี่เขาบอกว่า เขาเป็นเขาเป็นญาติกับทองม้วนเขาไม่ใช่ทองม้วนหรอกเขาเรียกทองพลับ แต่ว่าทำจากถั่วลิสงไหมคะเห็นถั่วลิสงไหมพีนัตโต้ ถั่วลิสงแผ่นกรอบก็คือทองพลับนั่นแหละแต่ทำจากถั่วลิสง เป็นไงบ้างคะ ยังไม่รู้รสอ้าวโอเคโอเคอีกชิ้นหนึ่งถึงมือก็ถึงปาก พอแล้วเนาะ ถึงแยกนี้แล้วอินโดจีน วิ่งออกจากวงเวียนใช้ทางออกที่สองเพื่อไปอุตรดิตถ์
อันนี้อยากอยาก
แยกอะไรไม่รู้
อยาก
นี่อินโดจีนหรือเปล่า พี่ขับรถเข้าวงเวียนเขาเขียนนี่ไงอินโดจีนนะพี่น้อง ออกจากวงเวียน ถึงอุตรดิตถ์แล้ว แล้วก็ตรงไปอุตรดิตถ์เลี้ยวซ้ายตรงไปลำปางแพร่นะ เมื่อกี้ร้านอาหาร ที่คนไปเยอะๆเราแวะมาก่อนอันนี้
ลมเย็น
ลมเย็น
ไปแพร่ไปแพร่
ไปแพร่ไปแพร่อุตรดิตถ์เลี้ยวซ้าย ใช่แพร่ตรงไป เข้าอุโมงค์ครับเข้าอุโมงค์นี่อุตรดิตถ์เขามีอุโมงค์นะ เดี๋ยวนี้มีอุโมงค์ทั่วเลยจ้าเลยเนาะก็จะได้ไม่ติด ขึ้นเขาพลึงแล้ว จะลองกันสะบัดเนาะที่ติดมา กันเซค่ะเขาไม่เรียกกันสะบัดเขาเรียกกันเซ ก็จะรีวิวให้นะคะ ว่าไม่ทันคาเฟ่อะไรคะมองอะไรชี้อะไรพี่น้องพูดเลยค่ะแล้วดูเข้ากล้องทุกทีเลยเหมือนกัน นี่ดูหน้าคนขับแล้วก็ของเยอะๆแบบนี้ นี่ เห็นไหมเห็นเป็นข้างหลังไหม นี่ของเยอะๆ แล้วก็จะลองเข้าโค้งกับของเยอะๆว่ากันเซที่ใส่มาจะเป็นยังไงบ้าง พี่เป็นกล่องใหญ่พี่ พี่เป็นกล่องใหญ่พี่ มี ความเร็วประมาณหนึ่งร้อย โอ้ยไม่แตะเบรก จับจับอยู่ไหม ค่ะถือกล้องสองตัว เป็นไงบ้างคะลงแล้ว อ่ะ ใช้ได้เลย เราอยู่ที่ ขยายยังไงอะ เข้าเมืองแพร่แล้วค่ะ เดี๋ยวก็แวะเดี๋ยวก็แวะประตูเมืองแพร่เมืองแพร่น่าอยู่ ไหนคะแพร่เลี้ยวขวา หาข้าวซอยกินเหรอ
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์หนึ่ง แพร่
ทันเขียวไหม
ไม่น่าทันเพราะว่า ดีนะว่านาน สวัสดีอีกครั้ง แวะทานอีกแล้ว เอ่อ ร้านข้าวซอยขนมครกแม่หล่าย หนึ่งเดียวในโลก หนึ่งเดียวในโลกคือเมื่อกี้ถามเจ้าของ หนึ่งเดียวในโลกคือมีเตาอะค่ะ เยอะที่สุดในโลก ห้าสิบกว่าเตาอะเออแล้วเราก็สั่งด้วยขนมครก เดี๋ยวทานเสร็จปุ๊จะพาไปดูเตาขนมครก แต่ตอนนี้ไม่เยอะแล้ว เพราะว่าตั้งแต่หลังโควิดมาคุณเขาบอกว่าเงียบมากเลย ยังไงใครผ่านมา ระหว่างแพร่ไปนะไปน่านนะคะ ยังไงลองลองลองแวะเข้ามามาช่วยอุดหนุนกัน เพราะร้านนี้ร้านเก่าแก่เลย ปุ๊กเคยมาทานบ่อยมาก แต่ว่าบ่อยคือเวลาขึ้นเหนือนะ แล้วปุ๊กก็จะมาทานร้านนี้นะคะ แล้วก็มีขนมครก เดี๋ยวมาดูขนมครกค่ะ นี่ขนมครกโบราณเห็นไหมคะ สวยงามลาวัน เดี๋ยวทานข้าวซอย อันนี้เป็นข้าวซอยหมูตุ๋นนะคะ ข้าวซอยหมูตุ๋นน่าทานเชียวหมูชิ้นใหญ่ๆ อันนี้พิเศษของคุณเขาค่ะ ไก่ข้าวซอยไก่มีไก่สองชิ้นแน่นๆนะคะ แล้วก็เครื่องเคียงนะ เดี๋ยวขอทานก่อน แล้วเดี๋ยวปุ๊ไปถ่าย ถ่ายเตาขนมครกให้ดู โอเค หมู หมู อู้ใส่เครื่องเคียงหน่อย กินขนมครกก่อนได้ไหมคะ อุ้ยบางเฉียบเลยขนมครก อืม อร่อย อืมหวานหอม ข้าวซอยค่ะข้าวซอยข้าวซอยหมูตุ๋น อืม แต่เหมือนเผ็ดอยู่แล้วนิดๆน่ะ ก็เหมือนกันอ่ะ วิไก่ก็นุ่ม อืม ไหนลองสิ ลองไก่แล้วกันเนาะเส้นเหมือนกันอะน้ำก็เหมือนกันอันนี้ข้าวซอยไก่ อืมไก่ก็นุ่ม อันนี้พิเศษ ของน่องค่ะ สี่สิบห้าบาทเองอะน่องเบลอเลย ก็ไก่ มีเครื่องเคียง ใส่ด้วย แล้วก็พริกแต่ผมไม่ใส่พริกค่ะมันมีเผ็ดๆอยู่แล้วนะคะนี่ต้องให้ครบเซตค่ะล้างมือแล้ว ค่ะ เชิญอนุญาต ร่องรอยการต่อสู้ เหลือกระดูกสองชิ้น แนะนำหมูตุ๋น อร่อยมากนุ่มโอ้ยแต่แอบเผ็ดอะเครื่องเครื่องเครื่องอะไรเครื่องเทศเขาค่อนข้างเข้มข้นกว่าไก่เนาะ หมูตุ๋นอร่อยนิ่มละลายในปากเลยอะออกมาเป็นตอนๆขออนุญาต ขนมครกโบราณไม่เหลือแล้วเดี๋ยวกำลังจะไปดูที่เตานะคะแล้วก็จะซื้อไปทานที่น่านด้วย โอเค บุกหลังร้านค่ะ เดี๋ยวจะมาดูเตาขนมครกนะคะ ขออนุญาตนะคะ นี่ดูเตาขนมครกโอ้โหขนลุก เห็นไหมใครเคยเห็นบ้างที่บอกว่าหนึ่งหนึ่งเดียวในโลกหนึ่งเดียวในประเทศใช่ไหมก็คือแบบเนี้ยเตาเยอะมาก แล้วขนมครกอ่ะนิ่มอร่อย บางแล้วก็กรอบนะคะ แอบดูทางนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้คุณเขาอธิบายเนาะว่าว่ายังไง นี่เป็นแบบนี้เลย มาดูใกล้ๆเห็นไหมเตาโบราณด้วยนะคะเห็นไหมสวยงามถึงบางกรอบนุ่มไงใช่ไหมคะข้างหน้านุ่มแล้วก็กรอบเนี่ยกรอบนอกนุ่มในแบบนี้นี่เอง แล้วก็ดูซิเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนับซินับ ช่วยกันนับ
เช็คครกเช็คครกก่อนนะคะ
อ่าขั้นตอนขั้นตอน
เพื่อไม่ให้ติดกระทะนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการหยอด อันนี้จะเป็นแป้งนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำกะทิเข้มข้นค่ะ ที่นี่จะใช้แต่ต้นหอมนะคะ จะมีแต่หน้าต้นหอมค่ะ
มีหน้าต้นหอมอย่างเดียว
ค่ะ เพราะว่าคุณยายเขาอยากให้อนุรักษ์ไว้
อืม
คุณยายตอนนี้ก็แปดสิบหกแล้วค่ะ
นี่อย่างนี้วิธีการแล้วก็นี่แล้วเดี๋ยวก็จะปิดนะค่อยๆใช้ไฟอุ่นๆแค่นี้นี่ค่ะนี่ปิดอย่างนี้
แคะนะคะ
ดูช้อนสิ
ช้อนจะเป็นช้อนอลูมิเนียมนะคะ สมัยนี้หาไม่ค่อยได้แล้วค่ะ อันนี้คุณยายเก็บไว้ค่ะ
โอ้ร่อนเลยอ่ะ
ค่ะ ขนมครกที่ร่อนนี่คือบางทีจะขึ้นอยู่กับตัวแป้งด้วยนะคะที่ทำ
เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ เตาก็จะเป็นเตาอลูมิเนียมนะคะถาดอลูมิเนียมค่ะ ซึ่งสมัยนี้หาซื้อไม่ค่อยได้แล้วค่ะ
ใช่ไม่เคยเห็นเลยเนาะ
ค่ะ
บ้านเราไม่มีเลยขอบคุณนะคะค่ะ ค่ะ จากแพร่ไปน่านแล้วนะคะ อีกสองชั่วโมงถึงที่หมาย นี่โค้งหนึบโค้งหนึบ <laughs> อย่าพูดสิ เอาก็ไม่ได้แบนแล้วดินะอ๋อนี่นี่นี่พี่พี่ไปใกล้น้องเยอะเกิดมันแบนแล้วมันแบนเลยอู้สวยเนาะสวยเนาะโอ้ยแล้วพี่จะเวียนหัวพี่น้องเอ้ย
เข้าเลย
น้องเขาจอดกัน เราจอดด้วยเขาตามเขามาเนี่ยกลุ่มกลุ่มเมื่อกี้ที่เราถ่ายไงคะนะน้องเขาถ่ายกัน เขาโบกมือเราก็จอดด้วย ไปค่ะ เขาใส่เสื้อทีมด้วย นี่นี่สองคันเห็นไหมอ๋อมากับโค้กนี่คันขาวนี่นะโค้กแบบข้างหน้าเขียนอะไร วันนี้เรานอนธรรมชาติคาเฟ่ค่ะ ดูสิ มัวแต่เที่ยว ถึงนี่เอาห้าโมง เกือบห้าโมง ออกมาตั้งแต่ตีห้า แวะตลอด แวะตลอดไม่ได้วิ่งยาวเนี่ย เขามองแล้วไปเช็คอินก่อน ได้เอา ไม่ได้เอาร่มมาด้วยอ่ะ มาพร้อมฝนเลยเห็นไหม นอนไหนก็ไม่รู้ เช็คอินใช่ไหม โฮมสเตย์ไปทางนู้น ฮะ ตรงไหนอะที่พี่บอกเช็คอินอะ อันนี้คาเฟ่นี่ ทางนู้นหรือเปล่า พี่ปิดก่อนนะ อย่าเพิ่งเปิด เอาอัดตลอดเลยเหรอ โหอันนี้ น้องเขากำลังพาไปห้องพักค่ะ มากับฝนเลย วันนี้ฝนลงแต่มีหมอกนะ ไม่รู้ว่าถนนคนเดินจะมีหรือเปล่า เพราะฝนลงเยอะ นี่ค่ะ เดี๋ยว อุ้ยเนี่ยหมอกเห็นหมอกไหมเห็น เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเข้าคอมแล้วก็ โอ้ สวยจังเลยค่ะ
อันนี้แหละค่ะโซนกลางแต่ว่าโซนกลางได้
ว้าว อ๋อใช่
เดี๋ยวพี่จอดตรงนี้ก็ได้
ได้ค่ะ เข้าเลย จอดตรงนี้เลยครับ วันนี้ห้องเต็มไหมคะ
เต็มค่ะมีแค่สามสี่ห้องเอง
อ๋อ
เล็กค่ะ
อุ้ยแต่เล็กๆก็สวยดูสิ แล้วพรุ่งนี้พี่ไปทานข้าวที่หนูตรงนู้นเหรอ
ร้านกาแฟห้องข้างหลังค่ะมันจะมีห้องเล็กๆอยู่ใช่ค่ะข้างหลังซันตาคลอสนะคะเชิญค่ะพี่เอาเข้าเอารองเท้าเข้าข้างในได้เลย
อ่า ได้ค่ะ อุ้ยสวยงามเลย อุ้ยเปียกขอโทษนะคะเปียกเปียกและปื้น
ไม่เป็นไรค่ะเอาได้เลย อันนี้
อู้ สวยจัง แล้วดูวิว ตายแล้ว
อันนี้ไม่เห็นภูเขา แต่ถ้าเห็นภูเขาก็คือจะเป็นดอยสกาดอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
อ๋อ
มองขึ้นไป แต่วันนี้ฟ้ามันปิดเนาะมันเป็นหมอกหมดแล้ว
อืมฟ้าปิดใช่ใช่อุ้ยแต่สวย ได้เห็นหมอกแล้ว
พรุ่งนี้น่าจะเจอหมอกฟุ้งนะคะพี่
เชิญค่ะ จ้ะ
อันนี้
ที่ธรรมชาติมีกี่ห้องพักคะ
มีประมาณสี่ห้าห้อง
สี่ห้าห้อง แล้วก็
ใช่ค่ะ
แล้วก็ เอ่อ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนห้องแฝดใช่ไหม มีห้องหนึ่งกับห้องสอง
ใช่เหมือนห้องแฝด
พี่ปูห้องสอง
ใช่อันนี้ห้องสองห้องสามห้องสี่แต่เดี๋ยวมีลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งสองสามกับสี่ติด
อ๋อ โอเค
ใช่แล้วก็มีอีกคนบ้านหลังข้างบนแต่บ้านข้างบนที่จริงมันเป็นเหมาหลังได้
บ้านข้างบน อ่า
เป็นสำหรับแบบ family สักแปดสิบแปดถึงสิบคนได้เพราะมันมีโซนปาร์ตี้อยู่ข้างหลังบ้าน
ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่โพสต์
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
เบอร์โทรโพสต์อะไรของหนูด้วย แล้วก็ให้เขาโทรมาติดต่อ
ได้ค่ะ
เพราะว่าแต่ละแต่ละอะไรนะ season มันก็จะราคา
ได้ค่ะของหนูราคาจะไม่เกินพันห้าค่ะ max สุดอยู่ที่พันห้า
อ๋อ max สุดอยู่ที่พันห้าอุ้ยราคาเบา
ใช่
มีอาหารเช้าให้ด้วย
ใช่ค่ะ
มีมีกาแฟ
กาแฟสดค่ะ
อ่ากาแฟสดด้วยนะคะ
เพราะว่าเสิร์ฟกาแฟที่ร้านนั่นแหละ
อ่าได้ค่ะ
เพราะที่ร้านเป็นคาเฟ่
จ้ะ
ก็เลยเสิร์ฟกาแฟสดจบๆไป
ได้ ขอบคุณนะคะ อ่า เมื่อกี้ เมื่อกี้น้องเขาว่าพาส่งนี่หน้าห้อง ของเราจ่ายไปเท่าไหร่นะคะ คืนหนึ่งพันสามห้าสิบรวมอาหารเช้ามีกาแฟสดให้ด้วย ห้องสะอาดสะอ้านนี่มีประตูปิด เออ แต่ว่า max ที่ไม่เกินพันห้านะคะ ก็จะอันนี้ก็น่าจะเป็น high แล้วมั้ง แต่เผอิญฝนตก เราเข้าไปดูข้างในนี่เป็นกระจก มองมาก็จะเห็นวิวหน้าห้องอย่างนี้ ห้องสวยมากโอ้คือ นอนนอนที่เตียงก็มองไปเห็นเลย เห็นวิวเลย เห็นวิวด้วย อันนี้เป็นห้องสอง มี มีไดร์เป่าผม เมื่อกี้น้องเขาบอกว่าไฟอยู่ตรงไหนเนาะมีทีวีให้นะคะ เป็นสมาร์ททีวี มีรหัส Wi-Fi มีแอร์ มีไดร์เป่าผม มีน้ำ มียากันยุง แล้วก็ เอ๊ะเดี๋ยวนะคะ เมื่อกี้น้องเขาบอกว่าไฟอยู่ทางไหนนะ โอเค ตรงนี้ไฟอยู่ไหนไม่รู้ มีตู้เย็น โอ้ดูห้องน้ำสิ มีเครื่องทำน้ำอุ่น พี่ให้ใหญ่ยักษ์ ครีมอาบน้ำสบู่ ยาสระผมครีมนวด โอ้ นี่ค่ะ โอ้สวยสวยสวย
วิ่งตรงต่อไป
ฝนตกอ่ะ ฝนตกเยอะด้วยอ่ะ
เจอหมอกนะฝนตกแน่
ไม่เจอหมอกต้องไม่เอาลม ถ้าไม่มีลมอ่ะ
วิ่งตรงต่อไป
อันนี้จะไปถนนคนเดินปัว จะมีหรือเปล่า ถ้าไม่มีเราก็ต้องทานรีสอร์ท เอ้ยทานอะไรนะ ร้านอาหารเนาะ เนี่ย ถ้าฝนไม่ตกอ่ะ เจ้าหน้าที่บอกว่าจะยาวถึงตรงนี้เลยอ่ะ แล้วก็เต็มเลย ถ้าเลี้ยวไปก็จะมี อันนี้ ถนนคนเดินปัว เราวนเราวนซ้ายก่อนเนาะ จะได้มีฝนค่ะ วัดสาธุวัดปรางค่ะ วัดปราง มา เดิน วนซ้ายก่อน อ๋อ ซื้อ มีขนมขาย โอ้ยมีขนมครก มีไก่ พี่จะถ่ายทางซ้ายก่อนแล้วค่อยถ่ายทางขวาเนาะ ระวังนะลูก มีไก่ ไส้อั่วไข่ปิ้ง มีเต็มเลยไส้กรอกแดง น้ำอ้อย หมูทอด เต็มเลย มีข้าวเหนียวด้วยก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรือเมี่ยง แล้วแต่ว่าอยากทานอะไรเอาเลยบาร์บีคิวก็มี ผักสลัดไส้กรอกคำเก๋ไส้กรอกชาบู นี่เสียบไม้ไส้กรอกข้าวเหนียวหมูครับปลาหมึกแมงกะพรุนส้มโอ ไก่กรอบเยอะมากเลย หมดแล้ว มีไก่แดงของโปรดด้วยจ้า เดี๋ยวก่อน มีแอปคืออะไรมีหนอนไส้ออกไส้อั่วรุ่นเบ้อเลยนี่อะไรคะแซลมอนซาซิมิ หมดแล้ว วนค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยวนกลับมาซื้อเหรอคะก็ อ๋อวันนี้ฝนตกนะ มีส้มตำ มีม่วนใจ มีผัก มีถั่วด้วย ถั่วแล้วก็มีเห็นไหมมันผัก ข้าวโพด ทอดมันขนมหวาน ทาโกยากิ ยำ ข้าวแคบ มีข้าวแคบด้วย ข้าวเกรียบว่าว กับข้าวหมูไก่ปลาทูห่อหมกไส้อั่ว ข้าวเกรียบเผ็ดหอมหมดแล้ว อ๋อเมื่อกี้เราวนจากทางนู้นใช่ไหมยังไม่หมดนะเหลือเยอะเลยอ่ะ สวยไหม Amazing Thailand ไม่ได้ถ่ายภาพนิ่งเลย อุ้ยสวยจัง จะได้ฝนไม่น่าตกเลยเนาะมันเฉอะแฉะ อุ้ยจะกินไก่แดงเดี๋ยวพี่ไปตัดเสียบพวกออกแล้วกันนะ โอ้น่ากินทุกอย่างเลยมีอะไรคะอันนี้ก๋วยเตี๋ยว มีข้าวด้วยมีกับข้าว มีข้าว มีสลัด มาไข่ทอดมีคอหมูแตง มียำ ตื้อละตื้อตื้อ อ๋อนี่เป็นตลาดสด ตลาดตลาดสดอะไรอะตำบลปัวเทศบาลอ่า แต่ถ้า
กับข้าวถนนคนเดินเมื่อกี้ค่ะ ทอดมัน
อืม
กินไปแล้วบ้าง
หิว
หิวค่ะ แล้วก็อะไรนะ ทองม้วน ทองม้วนสด
ฮะ
เฮ้ย
ไส้กรอกชี
ไส้กรอกแดงอ่ะ
ชี
เขามาทำแบบนี้อ่ะ
อืม
แล้วก็มีชีส มีน้ำจิ้มให้ ไส้อั่ว แคบหมู
มาเหนือต้องแคบหมูแล้วตามด้วยน้ำพริกหนุ่ม อันนี้ไม่แพงนะห้าสิบเก้าบาท
สกัด
สเต็กหมูกับสปาเกตตี้อันนี้เมื่อกี้ทำหล่นค่ะขนมครก ยี่สิบ เนี่ยค่ะมื้อเย็นเสร็จแล้ว
ฝนตกไปซื้อได้น้อย
ฝนตกอ่ะอ๋อลืมลืมอันนี้นี่นี่นี่
ข้าว
ข้าวแคบ
ข้าว
ข้าวแคบ
ข้าวแค่
ข้าวแคบยี่สิบบาทไม่รู้อ่ะเขาบอกเขาข้าวเกรียบทางเหนือข้าวเกรียบโบราณอ่ะก็ตามนี้ค่ะ วันนี้กินง่ายๆเนาะแล้วก็
ร้านนี้ เช็คอินสเต็กเบอร์โทรนี้ ถ้ามาถนนคนเดินปัวจะมีแค่คืนวันศุกร์กับคืนวันเสาร์ค่ะ
ห้าสิบเก้าบาทดูดิเรียบเลย ในในในรูปมีเป็นสปาเกตตี้แล้วก็มีผักเครื่องเคียงแล้วก็สเต็กหมูสเต็กไก่แล้วแต่ให้เลือกหรือว่าสเต็กอย่างเดียวก็ได้นี่ดูดิมีน้ำกรีวี่ด้วยแต่ว่าเราไม่ได้กินอร่อยมากแล้วก็จริงๆน้ำสลัดเขาก็มีมาแยก แต่ว่าไม่ได้กินเหมือนกันเพราะว่าน้ำสปาเกตตี้อร่อยอยู่แล้วดูดิลืมโซเดียมไปเลยไม่ต้องปรุงอะไรเลยอ่ะหมดเกลี้ยงเลย
สวัสดีตอนเช้าค่ะ หน้าห้องวิวหน้าห้องค่ะ หมอกเยอะ เออฝนก็ยังตกอยู่เลย วันนี้ขึ้นไปสกาด ไม่รู้จะได้กางเต็นท์หรือเปล่า แต่ตอนนี้ก็ดูฟุ้งมากเลยอ่ะ ดู ตรงนู้นเป็นเขาหมดเลยนะ เมื่อวานยังเห็นอยู่เลยอ่ะ วันนี้ไม่เห็นแล้วเนี่ย วิวแบบ ฟุ้งๆเลยอ่ะ ดูดิ สวยมากเลยค่ะ
ต้อนรับดิ เน้นไหม
วิวหน้าห้องนะคะ เนี่ยค่ะ หมอกยังฟุ้งๆอยู่เลยกับอาหารเช้า จริงๆ อาหารเช้าเขาให้กินที่ที่ตรงคาเฟ่ด้านหน้าค่ะ แต่ขออนุญาตน้องเขาเอาเข้ามาข้างใน อาหารเช้าของเรานะคะ มีไข่กระทะนะคะ มีมีไข่กระทะ หนึ่งคนละชุด แล้วก็มี
ส้มโอ
ส้มโอพันอะไรเมื่อกี้น้องบอกอะไรมาเนี่ยขอโทษทีนะคะเนี่ยค่ะมีส้มโอให้มีขนมปังให้ส่วนข้าวต้มอะค่ะข้าวต้มเป็นเอ่อข้าวต้มแบบบุฟเฟ่ต์ตักได้อีกนะคะแต่ว่าพอดีว่ามีหลายอย่างก็เลยกินแค่ถ้วยเดียวพอเดี๋ยวจะชิมให้ดูว่าอร่อยขนาดไหนเนาะแต่หน้าตาอร่อยหมูเหมอเยอะแยะเลยค่ะแล้วก็กาแฟของคุณผู้ชายเป็นกาแฟ คั่วกลางนะคะคั่วกลางแล้วก็ของปุ๊อันนี้เป็นกาแฟคั่วเข้มฮัลโหล ฮัลโหล ติดแล้วนะคะอ่าตรงนี้นะคะเป็นส่วนของคาเฟ่พอดีลูกค้ากลับไปหมดแล้วเราเลยยึดหัวหาดตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ก็น้องเขาก็จะมีกาแฟก็กาแฟที่บอก จาก ดอยอะไรมานี้ นะคะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ข้างในเนี่ยค่ะก็จะมีอาหารอุ๊ยมีเครื่องดื่มด้วยนะคะ ค่ะเนี่ยก็เป็นเมนู ต่างๆนะคะเครื่องทำกาแฟแล้วก็มีในนี้
อะไรอะไรนะ
มันเบอรี่หรือยังไง
นี่ค่ะน้ำพริกค่ะน้ำพริกนะคะถ้าใครจะขึ้นไปกางเต็นท์ก็ซื้อน้ำพริกอุดหนุนได้รีวิวเป็นเป็นเป็นเขาเรียกอะไรคะเป็นคาเฟ่เล็กๆน่ารักสไตล์ มีโซนขายขนมขายอะไรด้วยมีเคาน์เตอร์บาร์ รีสอร์ทและคาเฟ่ติดถนนใหญ่มาสะดวกค่ะแค่ search คำว่าธรรมชาติคาเฟ่จะ
เป็นภาษาอังกฤษก็เบอร์โทรศัพท์น้องเขามีทั้งบ้านพักถ้าบ้านหลังใหญ่เป็นครอบครัวก็หนึ่งหนึ่งหลังใหญ่ นะคะก็จะมีสองห้องเล็กอันนี้นะคะแล้วก็เมื่อคืนเรานอนห้องเล็กห้องเล็กจะมีทั้งหมดสี่ห้องเนาะสี่ห้องก็จะแบ่งเป็นห้องห้องห้องที่เรานอนพันสามแต่ว่าราคาสูงสุดช่วง high season หรืออะไรเงี้ยน้องเขาบอกว่า max ก็ไม่เกิน maximum ไม่เกินพันห้านะคะด้านหน้านะคะเอ่อที่คาเฟ่จะหยุดทุกวันพฤหัสเนาะยังไง
นี้
อย่าเข้ามานะวันพฤหัส <laughs> หรือยังไงโทรมาติดต่อกันก็ได้ นี่ค่ะ ตรงนี้ ลงเนินมาหน่อยเนาะก็จะเป็นบ้านพักหลังใหญ่แบ่งเป็นสองห้องห้องย่อยนะคะพอดีราคาปุ๊ไม่ได้ถามไว้เดี๋ยวยังไงติดต่ออีกทีเนาะถ้าเกิดว่าใครจะมาพักเนี่ยค่ะเป็นบ้านหลังใหญ่แบ่งเป็นสองห้องก็จะเป็นครอบครัวก็ได้ฮะ แล้วก็บริเวณด้านหน้าเนี่ยที่จอดจอดกันก็คือจะเป็นลานจอดรถแล้วก็สนามหญ้าสนามหญ้าจะเป็นลานกางเต็นท์นะคะแต่วันนี้แฉะก็ก็จะแฉะเพราะว่าเป็นลานลานหญ้านะคะ ขวามือลานหญ้าก็จะเป็นจุดชมวิว นี่ค่ะลงบันไดไปข้างหน้านี้อันนี้คือที่เรานอน นอนเมื่อคืน ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงครึ่งแล้วหมอกยังฟุ้งๆอยู่เลยนะคะ ลานกางเต็นท์เนี่ยนอนเอ่อคิดหัวละสองร้อยนะคะอันนี้อันนี้ก็เป็นเป็นบ้านพัก นะคะอีกเป็นเป็นบ้านแฝดข้างบนมี มีที่พักนั่งเล่น เนี่ยค่ะ เมื่อคืนมีมีลูกค้าเข้าพักแล้วค่ะ อืม เป็นบ้านหนึ่งหลัง อ๋อกาแฟเมื่อกี้จากดอยมณีพฤกษ์จังหวัดน่านอีกรอบ ค่ะลานกางเต็นท์คิดค่ากางเต็นท์คนละสองร้อยบาทมีจุดเชื่อมต่อไฟก็เชื่อมเชื่อมต่อไฟเองเอาสายพ่วงมานะคะแล้วก็เอ่อ รถคาร์แคมป์ก็จอดนอนได้เหมือนกันคิดสองร้อยบาทเหมือนกันนะคะ อุปกรณ์เต็นท์นำมาเองนะคะไม่มีบริการเต็นท์ให้เช่าเนาะมีห้องน้ำอันนี้เรามาดูห้องน้ำ ห้องน้ำผู้ชาย เอ่อมีโถปัสสาวะข้างนอกสี่โถ นะคะแล้วก็มีอ่างล้างหน้า มีห้องส้วมห้องส้วมรวมห้องอาบน้ำอันนี้ไม่มีไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะมีกระดาษทิชชู่มีอะไรให้เสร็จ แล้วก็มี อีกห้องหนึ่งจะเป็น มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ก็เป็นโถ ห้องน้ำ ค่ะอันนี้ห้องน้ำชายนะคะ ส่วนห้องน้ำหญิง ปิดไว้ด้วยค่ะนี่ห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงเดี๋ยวเดินมาดูข้างๆอีกฝั่งหนึ่งนี่ค่ะห้องน้ำหญิงก็จะเป็นอ่างล้างหน้าสองอ่างจะปิดปิดเลยไม่ได้มีที่กั้นไม่เป็นไรแล้วก็ แบ่งเป็นห้องห้องอาบน้ำสองห้องเหมือนกันห้องหนึ่งมีมีแต่ ห้องอาบน้ำห้องส้วมอ่า ค่ะก็จะมีเหมือนกันเลยก็คือห้องเครื่องทำน้ำอุ่นหนึ่งห้องงั้นจบคลิปเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ติดตามเนาะแล้วก็กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเวลาปุ้มมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนแล้วก็เข้าไปดูกันขอบคุณมากค่ะ